สวัสดีค่ะ แพรวพราวแสงทองค่ะ มื้อนี้แพรวพราวแสงทองจะเป็นแม่ครัวนะคะ เมนูหยังวะตี เมนูกะเพรา เอ้ย บ่แม่น <laughs> กะเพราพะนะ คะน้าหมูกรอบนะคะ อันนี้คือหมูกรอบกรอบแล้วนะคะ อันนี้ก็คะน้าสดๆเลยนะคะ บักพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็จะมาดูกันว่าหน้าตาคะน้าหมูกรอบของแพรวพราวจะเป็นอย่างไร ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ว่างงานหลายมื้อเลยนะคะ เนื่องจากพิษของโควิดนะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาเข้าครัวทำอาหารกันนะคะ ว่าสิแซ่บบอนะคะ ฝีมือของแพรวพราวแสงทองนี่ ผู้ใดอยากกินพี่น้อง มีใครอยากกินฝีมือแพรวพราวไหมคะ บ่ได้เฮ็ดดนละเด้อพี่น้องนี่ กับข้าวเพิ่งมีเวลาอยู่บ้านนี่ล่ะ ขอบคุณโควิดที่ให้ได้อยู่บ้านเด้อ อาจจะได้อยู่บ้านยาวเด้อฟังข่าวนี่ ช่วงนี้นะคะ ก็จะมีคลิปมาให้ชมบ่อยๆนะคะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะคะ คะน้าบ่ต้องใส่พริก บ่ต้องใส่อันนี้หลาย เพราะว่าถ้าเป็นกะเพราน่ะก็จะรสจัด ก็จะใส่แบบรสจัด อันนี้คือครัวใหม่นะคะ เฮ็ดมาแต่ว่าบ่ทันได้ใส่พัดลมอยู่ สิใส่พัดลมอันติดผนังอันนี้อยู่ พี่น้องเอ้ย เบิ่งหมาข่อย นอนเฝ้าแม่ เป็นครัวเก่านะคะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งข้างหลัง ตากชุดหางเครื่องค่ะพี่น้อง ช่วงนี้บ่มีงานการนี่ล่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึงก็จะออกไปโลตัสบิ๊กซี จะไปซื้อพวกอาหาร พวกไข่ พวกมาม่าปลากระป๋อง แนวเด็กน้อยเขามักกินพวกมาม่าปลากระป๋อง พวกไข่ แล้วก็สิซื้อพวกเนื้อหมูเนื้อไก่ ซื้อพวกซันไลต์ น้ำปูน้ำปลา อิหยังต่างๆ สิซื้อมาไว้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าผู้ใดบ่กลับบ้าน ถ้าผู้ใดอยู่นี่ก็คือ เราก็จะให้ทีมงานพักอยู่นี่ อยู่ฟรีกินฟรีนะคะ ในช่วงที่ไม่มีงานเนาะ ไว้อยู่นะคะ เขาก็มีการเซฟค่าใช้จ่าย มีการวางแผนในการใช้เงินอยู่ แต่ว่าเด็กน้อยเขาที่ละ เด็กน้อยทีมงานเขาอาจจะเดือดร้อน อาจจะอยู่บ่ได้ เขาก็อาศัยเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังดีที่ทีมงานแพรวพราวเนี่ย ให้น้องๆเก็บเงิน เก็บเงินงานละ 200 จากค่าตัว งานละ 200 บางคนก็ให้เก็บงานละ 300 400 คือแล้วแต่ความประสงค์ของใครจะเก็บเยอะเก็บน้อย เขาหั่นจังได๋นี่ ก็จะแสบเป็นนวด นวดเอามาไกลนวด
แนวมันมักดินี่ แจ๋วเลย
น่ากินมาก อุ้ยเลิศดูดิ เพิ่มไขมันนะคะ ไม่เหมาะกับคนที่จะลดความอ้วนนะคะสำหรับใครที่ อ้วนแล้วนะคะเราก็สะสมไขมันกันต่อไปนะคะ ใช่ไหมคะนุชซี่
แจ๋วบอ
ดูสิยั่วๆจ้า พี่น้องอย่ามาอยากน้ำเด้อ พอละ ไม่ได้ผัดอีก ออกมาอย่างนี้นะคะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะคะ น้ำหนึ่ง โอเคนะคะนี่คือคะน้านะคะ เราก็จะผัดคะน้านะคะ เริ่มปฏิบัติการนะคะ เลยนะคะ น้ำมันเราไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าในหมูมันมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วต้องท่วงเด้อ ตะหลิวหาพอเห็นแต่จะทับพี่ ต้องใช้ตีนปูนะ ก็มีรสดีนะคะ ปรุงรสนิดนึงนะคะ ก็จะมี น้ำตาลนะคะ น่ากินมากเลยใช่ไหมคะ หอมหอมเลย หมูเราไม่ต้องไอ้นี่เยอะเพราะว่ามันสุกมาแล้วนะคะ ผักใส่ลงไปเยอะๆเลย มันคงเลิศมากนะคะรสชาติอาหารนะคะ คะน้าหมูกรอบสูตรแพรวพราว แม่ทำมาให้นะคะหมูกรอบหมูกรอบ เป็นคนที่บ่มักผัดแล้วก็ให้มันน้ำมันหลายแหม ชอบอะไรที่ผัดแล้วแบบ เหนียวอึจืดซื่อๆสินะ คะน้าหมูกรอบสูตรแพรวพราวแสงทอง นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะชัดเจนมาทางนี้ย้อนแสงบ่
ได้อยู่
โอเค
ได้อยู่จ้า
ว้าวพร้อมทานนะคะ โอเค แล้วก็มาทำพริกน้ำปลากันนะคะ พริกกระเหี่ยวเหี่ยวพี่น้อง เห็นไหม พริกน้ำปลานะคะสูตรใครสูตรมันนะคะ นะคะ สูตรแพร่ผ้าใส่น้ำตาลเด้อ ก็ใส่รสดีค่ะ ผัดคะน้าพริกน้ำปลาทานกับข้าวเหนียวร้อนๆเอ้ยข้าวสวยร้อนๆ <laughs> ปล่อยไกลอีกแล้วทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะคะน้าหมูกรอบ พริกน้ำปลา โอเคเราไปกันเลย
มาบางแสนมาแล้วไม่เห็น
นี่คะน้าหมูกรอบสูตรภัตตาคารแพรวพราวแสงทอง สูตรหมอลำ
สุดพระประธาน
น้องนัดกับซิซิมพี่น้อง
สวัสดีครับ
มาตี
มีพริกน้ำปลาด้วยนะแล้วแต่ชอบ
ชิมก่อนเด้อ
แม่ว่ากินบ่
เข้าปากซะกันในจังฮือ
น้ำเยอะไหมพี่นะ
อร่อยมากพี่แพลว
น้ำเยอะไหม
เอาดีๆแซ่บอยู่บ่
มัน
แซ่บครับ
บ่ได้คูนะพี่น้องนี่มันบอกเองมันเด้อ โอ้ยแต่พี่กันไทย อ่อนมันแอวหมอแค้น
ครับพี่หมอลำ
เออ
ผู้ได้ของเขา
นี่แม่ง ตัวตักหลายดิกินบ่เบิด
มันได้ชิมอยู่
สุก
หัว
กินน้อยใช่ไหมจ๊ะ
กินน้อยช้อนกู เช้านี้เมืองไทยติดเชื้อเพิ่มขึ้นมากขึ้นนะครับพี่น้องมองไปสุขุสุกุล200ก็มั้งครับ
หมู่บ้าน200ได้ล่ะ
200 กว่า
200แต่หมู่บ้านผม
หมูกรอบ เฮ็ดเองมันเนี่ย
แม่เฮ็ด
ไปโซ่เป็นหมูกรอบอะไรก็จะ เอาตั้งแต่อะไร เรียกกินอย่างเนี้ย บีทำมาให้กินวันนี้
ยโสก็สิคือกันเบิดตัวแต่เขาบ่ทั่วประมาณไหนล่ะ
ปีมื่นผ่านอยู่นะพี่น้องป้องไป ผ่านอยู่นะก๋วยจั๊บก็ผ่านอยู่นะข้าวผัดหมูกรอบก็ผ่านอยู่
โอเคนะคะ
โอเคนะคะ
สรุปแล้วคือผ่านไหม
ผ่านอยู่
น่าผ่านไหม
อ่าครับจับเลย ดูซิ นั่นน่ะ
นุ่นมากินเด้อ
มีชื่อผ่านหนังมันแบบ
น่ากินวันนี้จากเด้อ
ยังไงจับอยู่นี่